สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel บอสชาตรีแง้มจัดนัดหยุดโลก รถถัง จิตรเมืองนนท์ vs ซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่ 9 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 บิ๊กบอสชาตรี ศิษย์ยอดธงผู้ก่อตั้งประธานและซีอีโอ ONE แชมเปี้ยนชิพเปิดเผยกับแฟนมวยแล้วว่าเตรียมจัดรีแมตช์นัดหยุดโลกระหว่างรถถัง จิตรเมืองนนท์ปะทะซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่ 9 ในอนาคตอันใกล้นี้ ภาคแรกของทั้งคู่เกิดขึ้นในศึก ONE ลุมพินี 34 เมื่อ 22 กันยายน 2566 ซึ่งวันนั้นรถถัง จิตรเมืองนนท์ในฐานะแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์เอาเข็มขัดเป็นเดิมพัน เจอกับซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่ 9 ซึ่งถือครองตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของแรงกิ้ง ก่อนการชกวันนั้นผู้ท้าชิงอย่างซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่ 9 ไม่สามารถทำน้ำหนักได้ทำให้ไฟต์นั้นตกลงชกกันแบบไม่มีเข็มขัดเป็นเดิมพัน และเป็นฝั่งของซุปเปอร์เล็กที่ได้หนึ่งนับในยก 2 และสามารถเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์แต่ก็ถูกรถถัง จิตรเมืองนนท์ฝากรอยแผลไว้จนต้องเย็บมากถึง 37 เข็มเลยทีเดียว จากความดุเดือดในภาคแรกทำให้บิ๊กบอสชาตรี ศิษย์ยอดธงเปิดเผยว่าภาค 2 ของคู่นี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน โดยมีเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทที่ว่างอยู่เป็นเดิมพัน ผมเริ่มคุยกับรถถังกับซุปเปอร์เล็กแล้วทั้งสองคนก็โอเคแล้ว ภาค 2 ชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวทเกิดขึ้นแน่นอน อาจจะที่อเมริกา ตะวันออกกลางหรือยุโรปยังไม่แน่ใจ แต่ผมจัดคู่นี้แน่นอน ดูผลของทั้งคู่ที่จะชกในปีหน้าก่อน แล้วจะสรุปอีกครั้งว่าไฟต์นี้จะเกิดขึ้นที่ไหน อย่างไรก็ตามก่อนที่ทั้งคู่จะได้โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งในอนาคต ต่างฝ่ายต่างมีภารกิจหลักของตนเองที่ต้องทำให้สำเร็จก่อน โดยซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่ 9 มีคิวจะป้องกันเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์กับนิโคคาริโลผู้ท้าชิงอันดับ 2 ของแรงกิ้งในศึก ONE 170 วันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2568 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ขณะที่รถถัง จิตรเมืองนนท์จะทำศึกไฟต์หยุดโลกกับทาเครุเซโกวานักชกซุปเปอร์สตาร์จากญี่ปุ่น ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทซุปเปอร์ไฟท์ 5 ยก ในศึก ONE 172 ที่จะกำหนดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 ณ สนามไซตามะซูเปอร์อารีนาประเทศญี่ปุ่น